ฮัลโหล อันนี้เป็นวิดีโอ
ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองแชงกรีล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็กำลังนั่งรถบัสเพื่อที่จะไปวัดลามะซงจ้าหลินกันค่ะ ระหว่างทางก็นั่งชมวิวไปด้วยนะคะ บรรยากาศสบายๆเลย สำหรับเราประสบการณ์นั่งรถไฟความเร็วสูงเนาะก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะคะ มันก็ไม่ได้เร็วตลอดเนาะ มันจะมีช่วงที่รถไฟไปค่อนข้างเร็ว แล้วก็มีช่วงที่รถไฟไปค่อนข้างช้านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราสามารถไปถึงที่หมายได้ค่อนข้างเร็วมากเลยเนาะ เพราะว่าความเร็วมันเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะ ก็สนุกดีค่ะ ใครได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมมานั่งรถไฟความเร็วสูงกันนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่สังเกตตอนที่นั่งรถไฟนะคะ ก็จะเห็นว่ามีอุโมงค์เยอะมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นบางทีกำลังจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ พอยกกล้องขึ้นมาปรากฏว่าเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะคะ ก็จะมีอุโมงค์เนี่ยอยู่ตลอดทางเลย
แบบเหมือนกันนะก็ถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าไม่โอเคไปเนาะเอาวางไว้ใกล้ๆเลยนะหมายถึงว่าคนขับรถขับรถอะคืนนี้เราจะนอนอยู่บนอุโมงค์กันนะคะ ถ้า จะนอนอยู่ในรถใช่ไหมเปล่า ไอ้เปล่านอนไหม มันหนาวนะคะเมืองนี้เนาะเมื่อกี้เราลืมคำโอ้ตอนที่เรามานี่ก็เรื่องน้ำแล้วมาถึงเมืองนี้เราต้องกินยาที่สองก็คือต้องใช้ออกซิเจนนะคะอันนี้คือไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรามาพูดเล่นๆให้เราฟังแล้วก็คือมันจบนะคะเคยมีเหมือนที่หลายเรื่องเนาะเกิดขึ้นอยู่ที่แถวทางที่ระวังทางเราจะ มาเที่ยวนี้เลยเมืองเชียงรีล่ากับเมือง ลี่เจียงนะคะสองเมืองนี้เลยเนาะรถที่เราอยู่นะคะ
และในที่สุดเราก็มาถึงวัดลามะซงจ้านหลินเรียบร้อยค่ะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเข้านะคะ เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วก่อนเนาะแล้วถึงจะเข้าไปได้ สังเกตว่าก็จะมีหลายๆคนที่เขาใส่ชุดของทิเบตเนาะมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็สวยมากๆเลย
หนาวมาก ลมแรงมาก
จากนั้นพอเราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาขึ้นรถบัสกันค่ะ ซึ่งรถบัสเนี่ยก็จะพาเราไปที่ทางเข้าวัดเนาะ ก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าทางเข้านะคะ จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมที่เนี่ยจะออกแนวสีทองอร่ามนะคะ ภาพสวยมากๆเลย จากนั้นนะคะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วเนาะเราก็คิดกันว่า เอ๊ะ เราจะเดินไปดีหรือว่าเราจะนั่งรถไปดีนะคะ สรุปสุดท้ายก็เลยตกลงกันว่าเดินดีกว่าเนาะจะได้ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าทางเข้านะคะ จะเห็นว่า มีคนที่เขาจะแต่งตัวเป็นชุดพื้นเมืองของชาวทิเบตเนาะบางทีเขาก็จะมากับเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่ารักเนาะแล้วเขาก็จะแบบมีเพ้นหน้า มีขนแล้วก็ชุดแบบดูแบบฟูๆด้วย
ฮัลโหล อันนี้เป็นวิดีโอ
บอกเลยว่าวิวจากข้างบนวัดนะคะ สุโคยสวยมากๆเลยค่ะ มองลงไปนี่คือเห็นเป็นสีทองอร่ามเนาะแล้วก็มีทะเลสาบด้วย
คืนที่สองนะคะ เราก็ย้ายมานอนที่เมืองแชงกรีล่านะคะ
จากนั้นพอเราเสร็จจากวัดลามะซงจ้านหลินนะคะ เราก็กลับมาที่โรงแรมแล้วก็เดินไปทานข้าวกันค่ะ ที่ทานข้าวก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันเลยเป็นห้องอาหารของโรงแรมนั่นแหละเนาะแต่ว่าเดินมาอีกซอยหนึ่งนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นกับข้าวของเราในวันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าสิ่งที่ชอบมากๆแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ก็คือมันฝรั่งทอดค่ะ รู้สึกว่ามากินที่จีนเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องอาหารนะคะ เรารู้สึกว่าเพดานมันสูงโปร่งดี แล้วก็ฟีลลิ่งมันแบบค่อนข้างดีเลย กับข้าวก็อร่อยนะทำให้มื้อเย็นเนี่ยเป็นอะไรที่ใจฟูมาก จากนั้นเราก็เดินมาที่ข้างๆโรงแรมนะคะ ก็จะมีถนนคนเดินอยู่ค่ะ อารมณ์แบบ night market นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เราก็เหมือนแบบชมวิวไปด้วย สภาพบ้านเมืองไปด้วยเนาะ เราก็ไปช้อปปิ้งด้วย อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรอบนะคะ ก็มีความแบบเมืองโบราณโบราณนะคะ สวยมากๆเลย เดินต่อมาอีกหน่อยก็จะเป็นบริเวณประตูหน้า night market นะคะ แถวนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมก็สวยมากๆเลยด้วย จากนั้นเราก็เดินเข้ามานะคะ ผ่านประตูด้านหน้าเนาะ ก็จะเห็นมีร้านค้ามากมายเลยนะคะ มีของขายทั้งเสื้อผ้า ของกิน ผลไม้นะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นคนใส่ชุดพื้นเมืองอีกแล้วเนาะ ที่นี่ยิ่งเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นชุดพื้นเมืองชาวทิเบตที่เป็นอารมณ์แบบขนๆเนาะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะแต่งหน้าแบบสวยมากๆด้วย มาถึงร้านแรกนะคะ รู้สึกจะเป็นพริกหม่าล่านะคะ ร้านข้างๆถัดมานะคะ ก็จะเป็นร้านขายหมวกนะคะ ก็มีหมวกลายแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะก็มาเลือกๆกันนะคะ
ติม ถ่ายให้ด้วย
ไอ้นี่เป็นวิดีโอ
เอาวิดีโอ
โบกมือโบกมือ
เฮ้ยมันสวย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองอะไรนะ ต้าลี่ เป็นเมืองโบราณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาถนนคนเดินอะอารมณ์แบบคล้ายๆไนท์บาซ่าเนาะ แต่ว่ามันก็ได้เห็นวัฒนธรรมอะไรเยอะแยะมากมาย
จากนั้นก็เดินกันต่อนะคะ ก็แวะไปร้านต่างๆเนาะทางร้านอาหาร ร้านซื้อถุงมือ ซื้อของที่ระลึกนะคะ ร้านเสื้อผ้า แล้วก็ยิ่งเราเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีคาเฟ่แต่ที่นี่เนี่ยจะมีชาเยอะกว่ากาแฟนะ คาเฟ่กาแฟเนี่ยจะเห็นค่อนข้าง น้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่แบบร้านร้องเพลงที่เขาจะแบบร้องเพลงออกมา และทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้ยินเสียงเพลงอยู่ตลอดเลย ที่นี่นะคะก็จะเป็นเมืองที่สูงจากน้ำทะเลขึ้นมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยก็ต้องคอยพักเบรกคอย ระวังเรื่องการหายใจให้ดีๆด้วยเนาะ ถ้าเหนื่อยก็หยุดพักก่อนนะคะ หรือว่าใช้กระป๋องออกซิเจนนะคะ ช่วยก็ได้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นกงล้อมนต์สีทองเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณบันไดขั้นแรกๆที่เราเดินขึ้นมานะคะ สังเกตเห็นว่าก็จะมีออกซิเจนขายด้วยเนาะ อย่างนี้เนี่ยเราเปิดมาเราก็แบบฉีดเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราแบบสดชื่นขึ้นเนาะ อยากบอกว่าวันนั้นเนี่ยคือเหนื่อยมากนะคะ มันไม่ได้ขึ้นเยอะนะคะ แต่พอดีมันเป็นเมืองที่อยู่สูงจากน้ำทะเลเนาะทำให้อากาศมันเบาบาง คราวนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยง่ายนิดนึงเนาะทำให้เราก็จะหยุดพักเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่า เริ่มต้องการออกซิเจนมากขึ้นเนาะ ระหว่างทางแวะชมวิวนะ ก็มีต้นเหมือนคล้ายๆต้นซากุระด้วยนะคะ วิวสวยมากๆเลย เราก็เลยแวะถ่ายรูปนะคะ ตรงจุดนี้เล็กน้อยเนาะเพราะว่ามีทั้งต้นไม้ ดอกไม้แล้วก็มีแสงไฟสีม่วงๆอยู่ด้วยนะคะ และในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงบริเวณกงล้อมนต์สีทองแล้วค่ะ เย้ ก็ตรงนี้ก็จะมีคนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าที่คนเขาขึ้นมากันที่นี่เนี่ย ก็เพราะว่าต้องการมาหมุนวงล้อนั่นเองค่ะ ก็มีความเชื่อว่าเราต้องหมุน3รอบเนาะทำให้เหมือนกับเป็นการสวดมนต์เนาะก้องกังวานไปถึงสวงสวรรค์เลยนะคะ ที่นี่นะคะ พอหมุนครบ3รอบแล้วเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปหมุนต่อเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยสีทองอร่ามากเลย สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้ที่ตลาด night market ที่เมืองแชงกรีล่านะคะ แล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อใน EP หน้านะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ